ที่ปล่อยแล้วเดี๋ยวนี้
ม่วนบ่ม่วนบ่
ปัจจุบันนี้พวกเราติดต่อไฟฟ้าไว้แล้วให้เอาไฟฟ้าเยืองตามทางนี่แมลงบางเทื่อมันที่ได้คำ <laughs> บริษัทไฟฟ้ากำลังเตรียมมานอกไฟมาแล้ว
บริเวณขึ้นมาทางเหนือพี่คนหลาย เป็นเต้นเป็นเต้น
พยายาม กรรมการปล่อยเนาะเมื่อเวลาเหือ ไปฮอดแล้วก็ให้แบบประกบกันเนาะ
เด้อ
บ้านแก่นท้าว
โอ้แม่นปะโอ้เป็นสาวแก่นท้าว
โอ้อยู่ที่ดนแล้วบ่
ฟังมันก็เป็นฟังไทยเนาะ ตัวจ้อหนึ่งนำ
เป็นแล้ว
สบายดี
บังคับเออนี่นะ เพิ่นได้ถ่ายทอดสดได้ตัวนี้ถ่ายถ่ายเอาทางภาพที่เหนือช่วงที่
สบายดี
อารมณ์ต่ำหน่อยหนึ่งมาดูพอให้ผู้ชมคนจักหน่อยแน่ <laughs>
เออไว้แล้วขอบใจ เออขอบใจขอบใจ เอออยู่ดีมีแฮงเด้อลำน้ำรวยแข็งแฮง
พี่น้องแก่นท้าวหลายเนาะ
เออ
มีแต่มีแต่ผู้ใส่ใส่คอคำใหญ่
เออ สร้างว่าเขาเจ้า
รวย
เขาเจ้ารวย เออ
รวยแต่พี่น้องบ้านแก่นท้าวอะไร
เออ
เอาปัจจุบันนี้ลองดีสิบสามห้องมาแล้วระวังบ้านฮัดแดงอยู่ทางฝั่งเกมท้าบ้านจอมเพชรอยู่ทางฝั่งน้องเพชร อะไรอย่างทางสองลำตีคู่กันมายังสู้ซี่กันมาอยู่โอ้จักเห็นได้เป็นเล่มได้ลงมาเป็นป้องคนรอคนรอมาปูปลาน้ำน้ำเต้นกระเจ็บกระเจิงกันอยู่อันนี้เป็นนี่ตายเพราะยันเหียสนนี่ว่ามาแล้วเดี๋ยวนี้ฮัดแดงเข้าหางโค้งเข้าหางโค้งแล้วยังเข้าสู่ทางตรงเพื่อนว่าตุ้มใส่เจ้าหกใส่ติ๊กเทอร์โบมาแล้วเอาต้องยังคู่ซี่กันมาส่งเป็นคู่รักคู่แข่งสู้ซี่กันมาดูนี่กันมาแล้วบ้างฮัดแดงฮัดแดงฮัดแดงเจ้าเพชรเจ้าเพชรฮัดแดงตู้ซี่กันมาคู่ตีคู่กันมาตีคู่กันมาก็คอกันมาก็คอกันมาอยู่มาแล้ว
อ่าแล้วฮัดแดงกำลังนี่ฮัดแดงกำลังนี่แต่ว่าจอมเพชรพยายามจอมเพชรพยายามตีคู่กันมาตีคู่มาเดี๋ยวนี้จอมเพชรกำลังนี่จอมเพชรกำลังนี่แต่ฮัดแดงพยายามแต่ว่าฮัดแดงพยายามฮัดแดงพยายามฮัดแดงจี้ขึ้นมาฮัดแดงจี้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้จอมเพชรกำลังนี่จอมเพชรกำลังนี่ฮัดแดงฮัดแดงฮัดแดงกำลังจี้ขึ้นมาฮัดแดงจี้มาเดี๋ยวนี้ฮัดแดงฮัดแดงฮัดแดงเดี๋ยวนี้ฮัดแดงจี้ขึ้นมาเยอะจี้ขึ้นมาเยอะแต่ว่าจอมเพชรนี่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 จอมเพชรนี่จอมเพชรนี่จอมเพชรนี่
เอาพี่น้องแก่นท้าวเด้อเอาอยู่ดีแรงเด้อเอาน้ำรวยๆเออ
พ่อเพชรไปนี่พ่อเพชรไปยาวจะเป็นดี
บ่ห้ามบ่ได้บ่ห้ามบ่ได้
เออจะดีเลยบอต้องห้ามมาแดง
บ่อยแล้ว
ห้ามมาแดงห้ามแดงสปีดเต็มที่ได้ใส่ยาฮะใส่ยาฮะนี่เทอร์โบมาจอมเพชรจอมเพชรจอมเพชรนี่จอมเพชรนี่ฮัดแดงฮัดแดงวิ่งขึ้นมาฮัดแดงใส่ตรงนี้ฮัดแดงว่าอะไรเบิร์ดจอมเพชรก็ก็ก็จอมเพชรใส่ไหนนี่จะนี่เทอร์โบต้องจอมเพชรจอมเพชรนี่จอมเพชรนี่จอมเพชรนี่ฮัดแดง
เอาอันนี้พี่น้องแต่ละ ลูกแหล่หลานสาวแถวบ้านแก่นท้าวเด้อเอออยู่ดีแม่เออแหละ เออ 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 เอา เออเอาเออ อยู่ดีมีแฮงหมดสุขคนเด้อเออ เออ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาแถวนี้ผู้บ่าวอยู่อเมริกานะ
ปัจจุบันนี้ทั้งสองหลังก็คือ
เออ เออ แมนแมนเอา ขอบมกขอบใจเด้ออยู่ที่แมงหมดสุขคนเออ เออเอาเออ เออ แผนกก็แผนกนี่กับแผนกกันรักษาความสงบ มาเด้อบุญ ส่งเงือแก่นท้าวเด้อผมเป็นพี่น้องเด้อ ดนตรีก็บ่ได้เสียบเธอเด้อ
ຄວາມທຸກຫົວໃຈສິ້ນສຸດອັບເຊົາ ຈົ່ງຕັ້ງໃຈຂຽນ ຮຽນວິຊາໃສ່ຕົວເຮົາ ລູກຢ່າໄປມົວຮັກກ່ຽວສາວ ເພາະຊີວິດເຮົາມັນຍາກຈົນ ຍໍມືພະນົມ
มาอยู่บุญแก่นท้าวเด้อ
ກົ້ມ ກາບວັນທາ ໄຫວ້ວອນເທວາ ຢູ່ບົນຟ້າຈົ່ງຊ່ວຍດົນ ໃຫ້ພໍ່ສຸຂີ ລູກນີ້ສັນຍາຈະສູ້ທົນ ເຖິງແມ້ນຈະຍາກສັບສົນ ລູກກໍຍອມທົນສຶກສາໄປ ລູກຂໍຮ້ອງເພງນີ້ແທນກາຍໄມ້ຄາ ເຕືອນສາວໆກໍຂໍຢ່າໄດ້.